ไฮไลท์การแข่งขันปล้นระดับโลก
ตายสองตายสอง
แล้วกูสวนไงตายหนึ่งใครตาย ตาย
เหี้ยทำไม
คุณไม่พูดแล้ว
มาหาผม
มันช้าทำไมคุณไม่พูด แล้วกูสวนไงเฮียโอ้โหเต็มไปหมดเลยแม่ย้อย
เออนั่นแหละกำลังจะได้ออกตาแรก
<laughs> โอ้โหแปดแสน ดูซ้ายดูซ้ายดูซ้าย แล้วกูสวนไง แล้วกูสวนไง เฮ้ยแล้วกูสวนสองไง ตาย แล้วกูสวนไง
จะเคลียร์ตรงนี้เลยไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอสองให้ครับ
ดูดูเวลานะสามนาทีสามสิบ
เต็มหมด
โอเคล้านหก <coughs> เฮ้ยมีคนนะโมแล้วกูสวนไงตายหนึ่ง ผมล็อกผมล็อก ตาย แล้วกูสวนไงไอ้เหี้ยสโคปตัดแก แล้วกูสวนไง ถ้าได้ซีดีมาออกวันเนี้ย คุณลุ้นเป็นแชมป์ได้เลยนะครับ อุ้ยเฮีย โอ้โห แล้วกูสวนไง มองอะไรอะน้อง <laughs> เจอเลยแต่ละตัว มึงอีกตัวหนึ่งทำอะไรเนี่ย อ้าวแล้วกูสวนหน้าหงายไง
ผมเหนื่อยผมเหนื่อยผมเหนื่อยแป๊บเดียวเดียว
แล้วกูสวนไงเฮียหลบหน่อยหลบหน่อยผมเจ็บมากผมเจ็บมาก แล้วกูสวนไง คน ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม
น้ำติดติ๋งติ๋งจริงๆได้แถมเพราะเพื่อนรวมทีมชัดไอติ๋งเหนือคนทำไรไม่เห็นได้ไอเอ๋อ
อ๋อเสือกนะครับเสือก อย่าเสือกครับ ไม่รู้จักอย่าทะลึ่งครับ คุณไม่ชอบผมผมก็ไม่ได้ไม่ได้ชอบคุณนะ
คำพูดแอคจังว่าถามจริงมีแต่คำพูดแอคทำไรไม่เห็นได้ในแข่งให้เพื่อนแบกอย่างเดียว
<coughs> แบบนี้บทเหรอ มา
ปยออะไรน้ำถามจริงรอดคนเดียวไม่เห็นทำไรได้ต้องให้คนอื่นแบกในแข่งไอแอค
อย่าเสือกครับอย่าเสือก ไม่ชอบก็อยู่เฉยๆ แล้วก็สวนไง อยู่ดีไม่ว่าดีเนี่ย มาโดด่าคนอื่นเขาปัญญาอ่อน กูสวนไง อุ๊ย แล้วกูสวนไง แล้วกูสวนไง แล้วกูสวนไปสามไง การน้ำชาวางอยู่ไหนวะ วางไหนอ่ะเฮีย วางอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยผมไม่เห็นได้ไงวะ เอ้ยผมไม่เห็นเฉย ผม stream ไปทั้งหมด สิบเจ็ด ชั่วโมง และนี่ก็คือรอบที่ดีที่สุด ซึ่งผมแทบไม่เจอเซตใหญ่ๆเลยนะ แล้วของแดงก็ออกน้อยมากๆ การแข่งขันในครั้งนี้ ผมก็ได้แค่เข้าร่วมนะครับ ไม่ได้แชมป์แต่อย่างใด ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์กันเด้อ บ๊ายบายครับ